คือบัวอะไรนะคะเนี่ย
มันแตกต่างที่ว่าบัวที่เราดูในกระถางอะมันจะเล็กนะครับ
อันนี้ บัวอันนี้สีบัวขาวมัน
อันนี้ใหญ่นะครับ
บัวขาว
บัวขาวครับบัวขาวครับนี้
อันนี้สายทานได้ไหมคะ
สวยมากบัวขาวอ่ะทำไมนี้ก็ได้
ทานได้ทานได้ครับ
มันใบมันจะมี
หนอน
อ๋อ
หยักมันจะหายใจทั้งใบ
แล้วทำไมใบ
ความ
มันจะหายใจทั้งใบปรุงอาหาร
มันใหญ่จังอะคะ
ใบมันใหญ่เพราะว่าบัวพันธุ์นี้บัวมันที่ผายสายพันธุ์ของเขาครับมันจะใหญ่
อ๋อเป็น
เอาละครับ
อัน
พันธุ์
ใครไม่เข้าใจเรื่องบัวที่ว่ากินได้นะครับ
ไอ้ก้านจะยาวจะสั้นมันอยู่ที่น้ำลึกนะครับถ้าน้ำยิ่งลึก
เข้าใจได้ผ่านนะครับ
ก้านบัวก็จะยาวขึ้นไป
อืม
อันนี้บัวกินได้
ตาม กินได้ครับ
มันจะมีอีกสีสีชมพูสี
สีชมพูสีแม่แต่สีขาวสวยเนาะ
ครับครับ
สวยจังไม่เคยเห็น
สีขาวหมายถึงว่าเวลาเราผัดหรือว่าเราแกงอะมันจะออกสีใส น่าทาน
อืม
แต่ถ้าสีแดงสีชมพูนะเขาจะออกเป็นดำไปเลย
อ๋อหมายถึงก้านใช่ไหม
ครับแต่ว่าทาน
ได้
ถ้า
หมายถึงสาย
ได้
สีชมพูเคยเอาไปต้มกะทิใส่บัวกิน
นะสีขาวเหมาะ
อืม
เพราะว่าน่าทานกว่า แต่ว่ารสชาติเหมือนกัน
แม่ มัน หน้ามันมีสระอย่างนี้หน้าปลูก
อันนี้นะครับบัวสายคือบัวที่เรากินสายอยู่ ถ้าเราจะไปปลูกเป็นไม้
ฟังลูกฟังดู
นี่บัวสายจำไว้เนี่ยบัวสายที่กินได้
ประดับบัวประดับ มันก็จะเป็นบัวแคระนะครับมันก็จะโหลดตัวเองให้บังคับให้มันอยู่
สีขาวอ่ะ
มันก็จะเล็ก เอาไปโชว์ได้อีกเหมือนกัน
จำไว้นะบัวขาวบัวสายสีขาวกับสีชมพ
ครับ แต่แล้วก็สับเป็นพริก
คุณครูจะเล่าทีละบัว
ู
ไอ้บัวสีที่อยู่ในกระถางนะครับ
เอง
มันเล็ก เราเอามาลงบึงลงสระมันก็จะใหญ่ได้อีกครับ
น่ะ มันก็จะเป็นใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่างนั้นนั่นนะครับนั่นน่ะสี
มันจะปรับสภาพ
นั่นน่ะบัวที่อยู่ในกระถางครับน่ะที่สีชมพู
อ๋อ มันใหญ่ตามพื้นที่ใช่ไหมคะ
ครับครับเพราะมันอยู่ตามท่าน
ครับ
อันนี้มีกลิ่นไหมคะ
บัวในกระถาง
มีกลิ่นหอมครับ
เด็กๆบัวมีกลิ่นนะ บัวมีกลิ่นด้วยนะคะ
ก็
อันนี้ไม่ใช่บัวใบอะไรดอกกลีบซ้อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือบัวสายโดยตรง
บัวสายเด็กๆดูกลีบไม่ซ้อนนะคะ
เนี่ยครับ
โอ้น่ารักเอามาอีกลูก
มันก็ อันนี้ก็จบ
อันเนี้ย
เอาลุกลุก
ไปเรื่องบัวสายนะครับ
ลุกสิลุก
อันนี้ถัดมาก็จะเป็นบัว กระด้ง ภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่า บัวกระด้ง เพราะมันใหญ่เหมือนกระด้ง แต่ข้อเสียของเขาคือ
อะไรลูก
มันจะมีหนามรอบใบครับ
โอ้ นั่งลงมันลงไม่ได้ลูกตัวหนูหนักกว่าใบ
บัว
หนามรอบ
บัวอีก
กระด้งมีหนามรอบใบด้วยเออจริงด้วย
ใบเลย ครับ
หนูลงไปก็จม
แล้วปลามันจะกลัว กลัวเพราะว่า เข้ามามันก็จะโดนหนามต่ำเงี้ย
หนามทิ่ม
มันก็จะไม่กินใบบัวตัวนี้ แต่ถ้าเขาเรียกบัววิกตอเรียถ้าว่า
อันเนี้ย บัวกระด้งแล้วมีดอกไหมมันมีแต่ใบ
บัววิกตอเรีย
มีครับดอก
เหรอ
เนี่ยดอกนั่นแหละเห็นนะครับเนี่ยดอกสีชมพูกันนะครับ
อันนั้นที่จมน้ำ
เด็กๆจ๋า
อ๋อ
ถึงแม้จะเรียกว่าบัวกระด้งนั่นไง
ครับ
มันก็เป็นดอกบัวนะ
และดอกสวยมาก
ขยับไปนี่หน่อยไหม เดี๋ยวให้เด็กๆขยับไปหน่อยครับเดี๋ยวทางนี้ลูกมะพร้าวไม่หล่นบ่อย
ไม่ร้อนหรอก
ไม่ไหวเอาเข้าไปในบ้านเลย
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
อ่ะ เด็กผู้หญิงขยับเด็กผู้หญิง
อันนี้ครับแล้วก็เวลาเขาตูมไม่ไหมนะครับ
เด็กผู้หญิงลุกค่ะ
เช้าจะออกสีขาว
เอาเดินตามครูไปเดินตามครูไป
บ่ายก็จะเป็นง่วงแก่แล้ว เวลาแก่มากก็จะจมน้ำไป
ยังยืนไม่ได้ใช่ไหม ยังยืนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ ไอ้ใครที่เขาว่ายืนได้ยืนไม่ได้นะครับ เรื่องจริงยืนไม่